สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้ได้ส้มครับ ส้มมะม่วงมาต้อนพี่ต้อนน้องต้อนพ่อต้อนแม่ มาครับ มาจวดๆ นำกัน บักม่วงนี่ บักม่วงเบาปะ แจ่วเหนียวๆ เลย คักปานหยัง ส่วงวะ ส่วงวะเลย พอดีครับเบิ่ง แจ่วใส่ข้าวคั่วนำ ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกเผา เอ้ย บ่แม่นพริก พริกขั่วเนาะ พริกเฮาขั่วแล้ว พริกแห้งเฮาเอาไปขั่ว เอิ้นหยัง พริกป่นบ่ แล้วก็น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้าเนาะ แบบต้มสุกนั่นเป็นขวดนะ แล้วผมก็ใส่กะปินำ แต่หอมผัดเบิดบัดนี้ ก็เลยบ่ได้ใส่หอมแดง เหนียวตุ้ยๆ เลย ส่วงวะ รุ่นนี้ยาระบายของแท้เลย หอม หอมกะปิ พอดีเป็นคำเป็นคำ มะม่วงแบบนี้มันกินส้มพอดีแซ่บเนาะ มันจะแบบ มันบ่อันนั้น มันหน่วยมันพอดี พอดีคำนะครับ แต่ปานนี้ยังกินข้าวแกนเนาะ กินสุกบ่ได้เรื่องนะ ข้าวแกนเบิด เอ้ย ยังตุ้ยๆ ยาระบายชั้นดี สุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชม ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า